เดี๋ยวมาดูคอมแอร์นะครับคอมแอร์ที่อาการที่ดัง ดังนะครับที่แอร์ไม่เย็นนะครับแอร์ไม่เย็นแล้วดัง นะครับถอดออกมาแล้วน้ำมันคอมดำนะครับ อาการที่ดังนะครับ เอาง่ายๆนะครับเอามือหมุนหน้าคลัตช์เนี่ย ถ้ามันดังคอกดังคอกนั่นแหละครับ คอมแอร์ไม่มีกำลังอัดแล้วนะครับ คอมแอร์ไม่มีกำลังอัดแล้วเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู ดังนะครับแล้วก็ไม่มีกำลังอัดแล้วแรงดูดไม่มีแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไม่มีแรงดูดแล้วนะครับเอามืออุดเขาบอกว่าถ้า คอมแอร์มีกำลังหรือมีแรงดูดนะครับ คอมแอร์จะดูด แต่ดังฟิตไม่เห็นมีเลยครับ เนี่ยเอานิ้วอุดไว้ เงียบกิ๊บแล้วครับคอมแอร์ก็ดังนะครับ คอมแอร์ลูกนี้เป็นคอมแอร์ของ สี่ จี เก้าสาม นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สี่ จี เก้าสาม นะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับเก้าสามนะครับเก้าสาม เก้าสอง นะครับ คอมแอร์ผมเคยเปลี่ยนให้ลูกค้าไปจะเป็น อีกแบบนึงนะครับหน้าคลัตช์ก็อีกแบบนึงนะครับแต่ใส่กันได้นะครับ ก็เอาไว้กันให้ดูนะครับคอมแอร์ที่ดัง ดังแล้วน้ำมันคอมดำดำก็ ถ้าแนะนำเลยนะถ้าดำ ดำต้องเปลี่ยนยกระบบ นะครับเปลี่ยนเป็นมือสองนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะจับเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นมือสองนะครับทั้งตู้แอร์ทั้งแผงแอร์ ทั้งไดเออร์นะครับแผงแอร์คอยร้อนแผงแอร์คอยเย็นนะครับคอยเย็นที่อยู่ในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็บวกคอมนะครับคอมมือสองสภาพ กำลังอัดดีๆนะครับกำลังอัดดีๆแล้วก็บวกเติมน้ำมันคอมเข้าไปใหม่นะครับ แว็กเติมน้ำยาแอร์เช็ครั่วนะครับคอมแอร์ที่มีปัญหา นะครับ เนี่ย น้ำมันคอมดำนะครับดำ ดำไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีแรงดูดแล้วคอมแอร์ไม่มีแรงนะครับพูดง่ายๆว่าลูกสูบข้างในเนี่ยมันหลวมหมดแล้วนะครับมันไม่มีแรงดูดแรงอัดให้ให้น้ำมันคอมมัน ทำความเย็นได้แล้วนะครับแรงมันไม่มีแล้วนะครับ แรงมันไม่มีแล้วนะครับ คอมแอร์ก็นั่นแหละครับตามอายุนะครับตามอายุการใช้งาน นะครับก็เหมือนกับเครื่องยนต์นะครับก็เหมือนกับเครื่องยนต์ถ้า ลูกสูบหลวมรถมันก็ไม่มีแรงคอมก็เหมือนกันนะครับลูกสูบ ตัวนี้คอมรุ่นเก่าจะเป็นลูกสูบนะครับลูกสูบถ้ามันหลวมมันก็ดังไม่มีกำลังนะครับเวลาเปิดแอร์แล้วจะมีเสียงดังนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่ามันเป็นที่หน้าคลัตช์หรือเปล่านะครับลูกปืนหน้าคลัตช์ หรือเปล่าหรือจะเป็นตัวของเขาเองตัวคอมเนี่ยลูกปืน เออลูกสูบมันหลวมแล้วหรือเปล่านะถ้าหลวม แนะนำนะครับหาคอมมือสองดีกว่าจบดีกว่านะครับไม่ต้องไปซ่อมมัน นะครับ ซ่อมก็อาจจะใช้ได้นะถ้าถ้าร้านแอร์เขา ชำนาญจริงๆ หรือคอมบิวก็ใช้ได้อยู่นะครับ ผมแนะนำหาเป็นคอม ถ้าเป็นไปได้หาคอมกำลังอัดดีๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจบกว่าใช้ยาวกว่านะครับแล้วอีกอย่างก็สำคัญเช็ครั่วนะครับ รั่วก็สำคัญนะครับ คอมแอร์รั่ว รั่วพวกซีลพวกนี้ต่างๆเนี่ย น้ำมันคอมที่มันไหลเยิ้มนะครับ เฉพาะตัวคอมนะ ระบบอื่นๆก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ นะครับ ก็คอมก็มีอายุการใช้งานนะครับ น้ำมันคอมแห้งหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นตัวที่คอมเองนะครับ ดังนานๆนะครับ คอมแอร์ที่ดังนานๆนะครับ ต่อไปมันก็จะ เอ่อ น้ำมันคอมก็จะ ดำเต็มระบบนะครับ เปลี่ยนลูกใหม่เข้าไปแล้วยังน้ำมันคอมเก่า ยังดำอยู่สักวัน เดี๋ยวก็คอมมันก็จะหลวมอีก เพราะมันโดนน้ำมันเก่า น้ำมันที่มันดำที่มันสกปรกที่มันเป็นเศษเหล็ก เทออกมาเนี่ยผมเห็นนะครับ เป็นเศษเหล็ก เป็นเศษเหล็กออกเลยนะครับ นี่แหละ มันจะไปอุดตัน อุดตันพวกไดเออร์นะครับ พวกไดเออร์ พวกกองนั่นแหละ ต้องเปลี่ยนทีต้องเปลี่ยนให้หมดยกระบบนะครับ จะได้ใช้ยาวๆ อุดตันพวกไดเออร์ ไดเออร์จะเป็นฟอง เอ่อกอง กอง กองความชื้นนะครับ แล้วก็กองไอ้พวกเศษเนี่ย เดี๋ยว น้ำมันคอมมันจะไม่วน เดี๋ยวก็จะเกิดปัญหานะครับผม ก็ประมาณนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ อาการเสียงดังหรือรถหรือคอมแอร์ไม่เย็นนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ